ผมคงเหงาเกินไปที่จะร้องคนเดียวแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องตั้มวราวุธโพยิ้มครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดี ชาวโคราชทุกท่านนะครับผม
เป็นไงครับน้องตั้มหล่อไหมครับ
ครับแหม่บอกตรงยืนกับพี่อ่ะเหมือนอยู่หน้า KFC เลยอ่ะ
เดี๋ยวขอรองเท้าให้พี่ด้วยจะบ้าเหรอ
นะ วันนี้นะ
อ่ะ
เนื่องใน พรุ่งนี้ก็ปีใหม่กันแล้ว
ครับผม
นะครับผมอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนนะครับเตรียม ซื้อของขวัญไปจับฉลากกันบางคนรอของขวัญนะครับว่าวันนี้ปีนี้เราจะได้อะไรกันบ้าง
จะมีใครให้หรือเปล่า
ครับผมแต่ ต้องบอกว่ามีหนึ่งคนที่เขาก็ต้องการของขวัญเหมือนกันนะครับ
ใครครับ
นั่นคือพ่อหลวงของเรา
ถูกต้อง
นะฮะพ่อหลวงรัชกาลที่9ของเราเพราะฉะนั้นแล้วของขวัญที่พ่อต้องการ ทุกปีเราจะได้ยินว่าขอให้พวกเรารักและสามัคคีกัน
นี่เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นที่ดีที่สุดที่พวกเราคนไทยทุกคนสามารถมอบให้ท่านได้นะครับ
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้เพลงนี้ให้ทุกคนร้องเป็นของขวัญให้พ่อ ได้ไหมครับ โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้ว
ช่วยกันนะครับ
ของขวัญจากก้อนดินครับ เราทุกคน ก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง
มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่อยู่เรา แค่รั้ง เราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดทุกเม็ดให้โต
เราก็รู้ พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น
เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม อยู่กันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
ผมว่าเสียงคนไทยลูกของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ดังได้กว่านี้
ดังได้มากกว่านี้ครับ
ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะที่ทำร่วมกันในวันนี้นะครับวันนี้เรามีความสุขเราก็อยากให้พ่อหลวงของเรามีความสุขด้วยเพราะฉะนั้น เปล่งเสียงดังๆผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้นะครับผม
ร่วมร้องด้วยกันครับ มา
เรา ก็รู้
พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน
เยี่ยมครับ
ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป จะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราจึงพอ จะพร้อมกันได้ไหม อยู่กันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อย่าลืมนะ
ดีใจ
ของขวัญที่ดีที่สุดคือพวกเรารักกันสามัคคีกันนะครับผมเพื่อบ้านเมืองของเราประเทศของเรานะครับ ก็จะแข็งแรงอย่างที่พ่อได้ตั้งใจไว้แต่เริ่มแรกอยู่แล้วนะครับผม
วางรากฐานเอาไว้กับพวกเราทุกคนไทยทุกๆคน
ถูกต้องนะครับผม
นะครับ อ่ะวันนี้ตั้มเองก็มีของขวัญมาฝาก
ถูกต้องวันนี้
ทุกๆคนเหมือนกัน
ต้องบอกว่ามันโอกาสน้อยมากที่เราจะได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์กัน
ใช่ครับ
และผมก็เชื่อว่าโอกาสน้อยมากที่ทุกๆท่านจะได้ฟังเพลงพระราชนิพนธ์กันเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ฮะผมมีบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับผมมาร้องให้ทุกคนฟังอีก
ครับผม อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปพักก่อน
เดี๋ยว พี่ไปพักก่อน
ให้ตั้มได้เต็มที่เลยนะ
ใช่ พี่ยืนตรงไหนก็ได้นะอย่าไปยืนหน้า
ตรงไหน
KFC เดี๋ยวเขาก็จะเห็น
อย่าเห็นว่าซื้อไก่ของพี่แล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับตั้มวราวุธครับเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับ
ครับผม